สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีธนูท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะท่านใดที่เกิดในลัคนาธนูท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะชาวราศีธนูทุกท่านคะในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงนี้การงานการเงินและการทำบุญของท่านท่านจะต้องทำในรูปแบบใดงานเงินมีปัญหาและติดขัดหรือไม่มารับฟังกันได้เลยนะคะก่อนอื่นเรามาเริ่มต้นที่การงานของท่านก่อนเพราะว่างานคือเงินไม่มีงานก็ไม่มีเงินใช่ไหมคะในช่วงนี้นะคะชาว ราศีธนูเป็นช่วงที่การงานของท่านนะคะมันจะมีเรื่องอึดอัดใจบางอย่างนะท่านอาจจะกำลังลังเลใจหรือว่ากำลังชั่งใจกับเรื่องราวบางเรื่องราวว่าจะตัดสินใจที่จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้นะคะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้ถ้าไม่มีความมั่นใจก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปแก้ไปตัดสินใจก็ได้นะคะให้ท่านนั้น รอการตัดสินใจสักระยะหนึ่งก่อนก็ได้อาจจะเป็นการคิดทบทวนหรือว่าเก็บข้อมูลก็ได้ สองสาม วันค่อยตัดสินใจอย่างนี้ก็ได้แต่อย่าตัดสินใจรวดเร็วอย่าตัดสินใจเพราะอารมณ์ชั่ววูบเด็ดขาดนะคะและที่สำคัญมันจะมีเรื่องราวบางเรื่องราวในช่วงระยะเวลานี้ที่ทำที่กดดันท่าน ท่านไม่อยากรู้ไม่อยากเห็นไม่อยากได้ยินไม่อยากได้ฟังนะคะเรื่องราวเหล่านี้อารมณ์นี้จะเกิดขึ้นกับท่านฉะนั้นไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามให้มีสติละเอียดรอบคอบอยู่เสมอนะคะการตัดสินใจจะต้องคิดเยอะๆคิดให้นานๆโดยเฉพาะเรื่องสำคัญสำคัญระวังจะตัดสินใจผิดพลาดเพราะอารมณ์ชั่ววูบแต่ถ้าท่านนะคะคิดทบทวนดีแล้ว ค่อยตัดสินใจมันจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องเป็นช่วงที่คนนึกถึงนะคะ จะมีงานใหม่ๆเข้ามาให้ท่านได้รับผิดชอบมีดวงได้ช่วยเหลืองานของคนอื่นมีดวงได้ช่วยเหลือคนอื่นท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับ การช่วยเหลือผู้อื่นรับให้คำปรึกษาทำงานเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาคือพูดได้ง่ายงานที่ยากๆงานที่คนอื่นไม่อยากทำนะคะรับซ่อมต่อเติมรับเหมารีโนเวทหรืออาจจะเป็นรับทนายต่างๆงานเหล่านี้ล่ะค่ะช่วงนี้ปังมาก คนจะเข้ามาจ้างงานท่านเพิ่มมากขึ้นฝีมือค่อนข้างที่จะโดดเด่นแม้แต่ตัวท่านเองอยู่เฉยๆก็จะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่าน นะคะฉะนั้นอะไรที่ช่วยได้ก็ช่วยนะคะแต่ถ้าเหนือเหนือความสามารถของท่านอย่าพยายามที่จะฝืนระวังเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดถ้าจะช่วยเหลืองานต่อจากใครอาจจะช่วยเหลืองานใคร จะ รับงานต่อจากใครท่านก็จะต้องพูดคุยรายละเอียดของงานให้ชัดเจน ระวังจะเจอที่งาน ระวังจะเจอกับงานที่มีปัญหาแต่เขาไม่แจ้งให้ท่านทราบล่วงหน้าฉะนั้นท่านจะต้องคุยรายละเอียดของงานให้ชัดเจนนะคะเพราะว่าช่วงนี้ ท่านจะได้ช่วยเหลืองานของคนอื่น อย่างแน่นอนมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลืออย่างแน่นอน ฉะนั้นท่านจะต้องมีสติในการช่วยเหลือคนอื่นให้มากๆเป็นช่วงจังหวะที่เหนื่อยนะคะ คนเดียวต้องทำอะไรที่หลากหลายอย่างในเวลาเดียวกันและจะต้องพึ่งพาตัวเองเป็นหลักหาคนช่วยเหลือก็น้อยนะคะเพราะหนึ่งท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความสามารถแล้วล่ะโดดเด่นกว่าใครในที่ทำงานหรือว่าท่านอาจจะโดดเด่นกว่าใครในสายงานของท่านนะคะส่งผลให้ท่านนั้นค่อนข้างที่จะเหนื่อยกับการทำงานเพราะว่างานที่เข้ามาในช่วงนี้มักจะเป็นงานที่ยากๆบางท่านจะได้แก้ไขปัญหาเก่าๆเดิมๆที่คาราคาซังด้วยเช่นเดียวกันในช่วงระยะเวลานี้นั่นก็หมายความว่าปัญหาที่คาราคาซังบางอย่างจะเข้ามาให้ท่านได้แก้ไขหรืออาจจะมีงานเก่าๆที่ท่านเคยทำแต่ไม่ได้ทำมานานเข้ามานะคะโดยภาพรวมงานมีปัญหาแต่ท่านจะแก้ไขได้และที่สำคัญนะคะท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะทำงานเก่งแต่ให้ท่านระมัดระวังหนึ่งก็คือว่าอย่าทะเลาะกับคนรอบข้างเพราะจะมีคนมาพูดไม่ดีจุกจิกใส่ท่านก้าวก่ายหน้าที่การทำงานของท่านนะคะฉะนั้นใจเย็นๆลุยงานให้เต็มที่ไม่ว่าท่านตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตามและคาดหวังในสิ่งที่ท่านกำลังทำอยู่ท่านจะทำสำเร็จแต่ให้ระวังอารมณ์และคำพูดก็พอค่ะ ต่อมาด้านการเงินของชาว ราศีธนูในช่วงนี้นะคะอู้การเงินของท่านค่อนข้างที่จะเข้ามาดีนะการเงินยังคงหมุนเงินได้นะคะมีเงินให้ใช้จ่ายอย่างคล่องมือเลยล่ะแต่ว่า ค่าใช้จ่ายของท่านนะคะมักจะหมดเงินไปกับการ ช่วยเหลือผู้อื่น หมดเงินไปกับการซื้อสิ่งของให้กับบุตรหลานบริวารคนรอบข้างหรือแม้แต่เปสัตว์เลี้ยงท่านเป็นคนหาเงินแต่ท่านไม่ค่อยที่จะใช้จ่ายเงินเพื่อตัวเองคือพูดง่ายๆท่านเป็นคนหาแต่ว่าค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในช่วงนี้มักจะหมดไปกับคนรอบข้างและเรื่องราวภายในบ้านบางท่านจะได้ใช้จ่ายเงินไปกับการทำงานด้วยนะคะอาจจะเป็นการซื้ออุปกรณ์การทำงานหรือว่าบางในช่วงระยะเวลานี้ก็จะมีข้าวของภายในบ้านแต่หากชำรุดพังเสียหายนะคะก็ต้องซื้อชิ้นใหม่มาทดแทนแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วก็ถือว่าท่านหมุนเงินได้นะคะถ้าเมื่อใดก็ตามที่มีภาระค่าใช้จ่ายใหม่ๆเข้ามาท่านก็จะมีเงินไปใช้จ่ายการเงินของชาว ราศีธนูในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะหมุนเงินได้คล่องนะคะ ค่าใช้จ่ายก็ไม่น้อยฉะนั้นก็ อยากให้ท่านระมัดระวังอยู่ข้อหนึ่งก็คือว่าท่านเป็นคนที่ ปากร้ายแต่ใจดี นะคะถ้ามีใครก็ตามเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านให้ท่านช่วยด้วยเหตุด้วยผลนะคะอย่าช่วยเพราะสงสารนะ ระวังคำพูดที่จะทำให้ท่านจิตใจอ่อนไหว อุ้ยพูดจาแบบ ยกอะไรก็ตามที่บางครั้งมีน้ำหูน้ำตาเลยนะให้ท่านระมัดระวังคนประเภทนี้จะมาหลอกยืมเงินนะคะเพราะว่า ท่านจะมีคนเข้ามาขอกู้ขอยืมมีคนจะเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่าน ยิ และเป็นคนใกล้ชิดเป็นคนที่ท่านปฏิเสธไม่ได้ด้วย ถ้าท่านมีความรู้สึกว่าอึดอัดใจไม่ช่วยก็ไม่ได้ก็ให้ท่านใช้วิธีให้เงินเข้าไปก็ได้นะคะให้ในจำนวนที่ท่านมีความรู้สึกว่าให้ไปแล้วท่านไม่ลำบากให้ไปแล้วท่านคือคือพูดได้ง่ายไม่เสียดายเงินที่ให้เขาอะไรประมาณนั้นนะคะแต่ห้ามให้คนอื่นกู้ยืมเงินนะมันจะเป็นการช่วยเหลือเขาแล้วตัวท่านต้องมานั่งลำบากในภายหลังหรือว่าต้องมานั่งเสียใจเสียความรู้สึกในภายหลังนั่นเองค่ะ ชาวราศีธนูโดนหักหลังมาเยอะโดนแทงข้างหลังมามากช่วงนี้ก็เช่นกันให้ระวังเรื่องการช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ค่ะต่อมา ในช่วงระยะเวลานี้นะคะการเงินของท่านหลายท่านถามว่ามีโชคมีลาภหรือไม่การเงินของท่านมีนะคะโชคลาภแต่ว่าเงินพิเศษที่ท่านจะได้เข้ามา มักจะมาจากฝีมือ และ สติปัญญาของตัวท่านเองคือพูดได้ง่ายบางท่านจะใช้ความคิด ด้านการคือความคิดของท่านจะเป็นที่มาของรายรับ ไม่เหมาะแก่การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงท่านใดที่ เป็นนักลงทุนอยู่แล้ว ถ้าไม่มั่นใจก็อย่าเสี่ยงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลงทุนกับอะไรใหม่ๆในช่วงระยะเวลานี้นะคะรอให้พ้นช่วงนี้ไปก่อน ค่อยว่ากันแต่ถ้าท่านสนใจจริงๆนะคะก็ให้ท่านศึกษาหาความรู้ในเรื่องที่ท่านอยากจะลงทุนเตรียมความพร้อมเอาไว้วางแผนเอาไว้นะคะพ้นช่วงนี้ไปแล้วค่อยลงทุน นะคะการทำบุญของท่านในช่วงระยะเวลานี้ให้ท่านทำบุญที่ เกี่ยวกับ ถ้ามีโอกาสได้เข้าวัดนะคะก็บริจาคเงินชำระหนี้ส่งบริจาคค่าน้ำค่าไฟและเติมน้ำมันตะเกียงทุกครั้ง ถ้าอยากจะทำบุญในรูปแบบใดทำได้เลยนะคะแต่แนะนำให้ท่านหาโอกาสทำบุญบ่อยๆในช่วงระยะเวลานี้นั่นเองค่ะขออวยพรให้ชาวราศีธนูทุกท่านเฮงเฮงปังปังหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าหากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยสวัสดีค่ะ